ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ออกไม้ตกเบ็ดคือเก่าครับผม หลังจากเสร็จ จากสงกรานต์แล้วก็ออกมาไม้ตกเบ็ดคือเก่าครับผมบ่ได้ไปยิงปลาบ่ได้ไปยิงล่าหนูครับ มาตกเบ็ดคือเก่าครับผม ครับมาลุ้นน้ำกันครับมื้อนี้ครับผมครับเดี๋ยวให้เบิ่งหมายเบิ่งครับ ว่าหมายเป็นยังไงครับผมเบิ่งหมายครับครับหมายนี่ นักตกปลาหลายคือกันครับผมมื้อนี้ครับผม โอ้ยผมก็มาพร้อมกัน นะครับครบทีมพอดีนะครับ ทีม หอกคำน้อยเต็มสตรีมเลยครับมื้อนี้มาครบสาม สหายเลยนะครับ ครับผม มาลุ้นน้ำกันครับมื้อนี้ครับ ปลาสีเพียนตัวบอนะครับมื้อนี้ครับผม ครับลุ้นน้ำกันครับ
ตักปะล่ะ
ตักตักตักตุน การมันไป ของใช้ ท่านลงไม่เหรอ นี่เด้อพ่อหามเว้ย ต่ำเจ้าขาหักคนนี้เลยนะ ธรรมดาเด้ บดบดเก็บศพบด บดบดบดเก็บศพบด บดเก็บศพบด ยังบ่ล่ะ เอา ไอ้กับน้องมานำกัน เอาคือเก่า น้องมันก็น้อยจักน้อยก็ถือว่า น้องก็น่าสิใหญ่กว่าอ้ายเว้ยมันสิเป็นตะเบิ่ง รุดมือแล้ว
มาหากันยังอยู่นี่
โอ้
ลงไปเลย
เล็กไม่ใหญ่ก็จัดหมด วัดเก็บทุบ หอยจุ้งโอ้มันนี่คือ โอ้มันนี่คือจุ้ง แล้วบาด
แว่นหรือปานกลาง
เออไข่จักหน่อย อือ
ทันปะ
โน่ไปแล้วเลย เอ้า
เรียบร้อยเอาไปคลองแล้ว
ยังระบาดเข้าล่ม
ปลาเอาไปคลองแล้ว
เข้าล่มต่อโพด โอ้ย
วัด เก็บตก
โอ้ยตัวไหนข้างแดงอยู่
โอ้ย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  ได้การอยู่ได้การ
เจ๋ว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 
เอาไม่ถึงเอียงกัดมาน่ะ
มาที่ของเบ็ดก่อน เดินออกมาแล้วล่ะ ยกเพชร
เออ
เอ้ยคาดว่าเบิ่งว่ามันของยังเหรอเอ้า
ใช่ไง
บ่ดอก เพิ่นก็ค่าเจ็บสายขั้นหนึ่งนี่มันก็ขึ้นเลยตัว
ขึ้น ขึ้นหน้ามาเลยมาออกมาอย่างที่เลยบอก มาอย่างที่เลยดิ
โอ้ยกว่ากะโหลกมาเลย
เออแม่ อันอียังก็เดี๋ยวอันนี้ซีพี่อยู่นี่ปลาเค็งซีพี่ นี่
แม่มึงแม่
ใช่ยักหน่อยไม่ยังหลังแม่เก่งจริงเลยบอกปอบนี่
โบ้วัน
บ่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 
ใช้แน่ของบ่ล่ะ
เดี๋ยวเบิ่งดึงแล้ว
ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วครับผม ป่าก็เป็นรูปสีเงียบๆไป แน่จักหน่อยนะครับ อากาศก็ร้อนมากเลยครับช่วงวันหนึ่งช่วงเที่ยงครับ แต่ว่าตอนนี้อากาศ มีลมเย็นสบายดีแล้วครับผม ตอนนี้ไคแน่จักหน่อยครับกลับมาลุ้นกันต่อไปคือเก่าครับผมว่าช่วงบ่ายเป็นจังไดเนาะครับ ครับลุ้นต่อไปครับ ลุ้นนำกันครับผม
จริงๆเลยบ่บาน
ไงบ่บูบ่
บ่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  บ่โทรฮอดบ่เข็งหน้าทำคือไดบูแล้วเหลียวเบิ่งอยู่นี่
อ้าย
นี่เด็กโซฟาก็ได้
จะมีเอาเพียงแม่จับก็ได้
มีสเก็ตสกีมาลนมึง ตัวน้อยๆอะจักคือคือไอ้จ้าไอ้จ้าไอ้จ้า
อุ้ยรุดเลย เนี่ยจะออกไปคมตามมา ยังไงหรอครับ
แล้วแต่สิเอาหยังจับแล้วสิเอาแขวคาบคีบมันลงไปก็หาสิได้เนาะ
มึงบ่สลาดไง มึงเลยบ่ได้ลงน้ำ เอ้ย เอ้ยมุด มุด ไอ้ ไปฟอไป สวนเลย เบา
มีตัวบุญ
กำลังดี
โอ้มีอยู่
อุ้ยมึงสิลุด ลงน้ำบ่ได้
มาบอสมาเก็บศพ บอสเก็บศพ ปลาเค้กอีกแล้ว ให้แน่เจ้
ปากกาเสียบใส่ปากกา
ปากกากับมด ยังเหลือแต่ปลาเข็งบาดนี่
ยัก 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 วันนี้ถือกันปลาชะโดต้อยตาไหม ตักวะตักวะ
เท่านั้น
ลืมจับหรือลืมตักเลยนะ
รุ่นยีบ
หัวบอกห้อยไว้
ยกปาก
เอออันนี้ไข่ยักน้อย กันตัวรุ่นนี้ขึ้นกะไข่ยักน้อย
อันนี้เริ่มนิ่มแล้ว
เออ
หืมสัตว์เอ้ย
เฮ้ยบอสอ๋อถือถือขั้นเบ็ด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 
เก็บว่าเก็บหาย
ครับ ตอนนี้ก็ใกล้สิห้าโมงแล้วครับเราจะเก็บเบ็ดครับผมเพราะว่าสิได้กลับแล้วครับ
เนาะ
เดี๋ยวก็ได้มาสรุปผลงานกันครับผมมื้อนี้ปลาก็ บ่เข้าครับผมได้น้อยๆนึงนะครับ มานำกันสามคนครับ เต็มทีมเลยนะครับมื้อนี้ครับผมฮอกหำน้อยครับผม เต็มทีมนะครับ มาสามคนนะครับ ทีมงานฮอกหำน้อยครับผมมาครบเลยนะครับมื้อนี้ครับผม กำลังเก็บเบ็ดแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวกลับครับเดี๋ยวสรุปผลมาเบิ่งผลงานกันครับผม
นี่ครับสรุปผลงานมื้อนี้ครับผม
ว่าได้หลาย
หลายๆคนนี้มือนั้นเครื่องมือ
ตัวนี้ตัวน้อย
นี่สรุปผลงานครับผม
ตัวสำคัญนี่แหละ อืมแต่ว่ามัน
ผลงานวันนี้นะครับสำหรับมาครบ
นึกเงินตอนแรกได้ตอนนั้นเด็แม่น
นำกันเลยนะครับสามคนครับ
บ่เป็นจังซี่
นี่ฮอก
อันนี้ฟรีหลาย
หำน้อยนะครับ มานำกันสามคนครับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ